สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องพหัส channel ครับมื้อนี้ครับวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองห้าหกเจ็ด ครับผมมื้อนี้ครับจะมีแนวทางมาแบ่งปัน เอฟ ซี ทางช่องครับผมเป็นของเลขวิ่งเชียงรายครับผมเพราะว่า เอฟ ซี ทางช่องถามมาเยอะมากครับผมเนาะให้ผมตามเลขวิ่งเชียงรายให้หน่อยนะครับ มื้อนี้วันที่ สามสิบเอ็ด ครับพรุ่งนี้เลขออกนะครับผมเนาะ ก่อนอื่นครับก่อนอื่นมาดู ของพี่ต่ายอลับแลก่อนดีกว่าเพราะว่าลงคลิปไป เอฟ ซี ทางช่องกับบ่เห็นเยอะมากครับผมเนาะเลขล็อกวงในครับงวดที่แล้ว ให้หนึ่งเก้าศูนย์เลขออกหกเก้าศูนย์ครับนี่ครับเก้าศูนย์ตรงๆครับ งวดนี้นะครับงวดนี้ ของพี่ต่ายอลับแลครับเลขล็อกวงในครับบนวิ่งหกครับ หกเจ็ดศูนย์หกเจ็ดหนึ่งหกเจ็ดสองครับล่างสามศูนย์เม็ดเดียวครับล่างสามศูนย์เม็ดเดียวครับนี่ครับ ให้ เอฟ ซี ทางช่องแคปหน้าจอเอาครับผมเนาะของพี่ต่ายอลับแลครับเลขล็อกวงในครับ ชุดนี้ก็ถือว่าเข่าบ่อยมากครับผมเนาะเคยเข่าสามตัวตรงสามตัวโต๊ดแล้วก็สองตัวบนสองตัวล่างเข่าบ่อยมากครับผมนี่ครับ แคปหน้าจอครับผม มาครับผมมาครับ มาดูอีกชุดหนึ่งครับ เอฟ ซี ทางช่องถามมาเยอะมากครับของพี่ต่ายครับ มาครบบนครับ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แปด เก้าครับ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แปด เก้าครับไม่มีหกกับเจ็ดนะครับไม่มีหกกับเจ็ดครับ นี่ครับ ให้ เอฟ ซี ทางช่องแคปหน้าจอเอาครับผมเนาะ ของพี่ต่ายอรับแลอีกชุดหนึ่งครับมาครบบนครับ <coughs> ช่วงนี้อากาศจะ เดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวก็ร้อนครับผมเนาะ หลังจากที่ผมไปไต่กบเป็นไข้มาแล้วตอนนี้ก็หายไข้แต่ว่ายังไออยู่ครับผมแล้วก็เจ็บคอครับผม ไอน้ำมูกไหลแล้วก็เจ็บคอ ตอนนี้ครับ แต่ว่าไปหาหมอแล้วก็ ดีขึ้นมาแล้วครับผมเมื่อวานนี้ ไอมากเมื่อวานนี้ตอนนี้ก็เริ่มดีขึ้นแต่ว่าเจ็บคอหน่อยนึงครับผมเนาะ เบาอาจจะเสียงแหบเสียงแข็งแน่ครับผมเนาะก็จะว่ากันครับ แล้วมาดูอีกชุดหนึ่งครับของ หวยไทยพวนเน้นย้ำดีกว่ามามามา เน้นย้ำก่อนเลขออกดีกว่า หวยไทยพวนครับ เด่นบนล่างเด่นสี่กับแปดครับ จับคู่ครับศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ สี่ เจ็ด แปด ศูนย์ แปด หนึ่งแล้วก็สี่ แปดนะครับ หวยไทยพวนครับ นี่ครับ ชุดเต็มครับแล้วก็ชุดคัดเน้นครับหวยไทยพวนครับบนสี่ แปด ศูนย์ สี่ แปด แปด ศูนย์ แต่ว่า พันบตัดสี่ศูนย์ให้ครับผมเนาะนี่ครับ เน้นที่สี่แปดศูนย์ แปดศูนย์ล่างแปดหนึ่งตัวเดียวครับล่างแปดหนึ่งตัวเดียวครับแคปหน้าจอครับผมเนาะหวยไทยพวนครับ นี่ครับ มาครับผมมาครับโอเคครับผมเนาะ มาดู เลขวิ่งเชียงรายดีกว่า เลขวิ่งเชียงราย มาดูสิ เลขวิ่งเชียงรายครับ อยู่ไหนเอ่ยเนาะเลขวิ่งเชียงราย รอก่อนนะครับแป๊บหนึ่งครับผมแป๊บหนึ่งครับ รอก่อนนะครับแป๊บหนึ่งครับ เลขวิ่งเชียงราย เลขวิ่งเชียงราย ไหนเอ่ย เจอแล้วครับเจอแล้ว เลขวิ่งเชียงรายครับส่งมาเมื่อวานนะครับ สามตัวมาสองตัวครับแปดศูนย์หนึ่งครับ ส่งมาเมื่อวานนะครับ สามตัวมาสองตัวครับแปดศูนย์หนึ่งครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมเขียนให้ เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะ เลขวิ่งเชียงรายครับ เลขวิ่งเชียงรายมาแล้ว มือก้อนโด่งดังมากครับผมเนาะเลขวิ่งเชียงรายครับผม เลขวิ่งเพิ่นมาพลาดจักเทือมือก้อนนี่แต่ว่าช่วงหลังมาตั้งแต่ให้สามตัวนี่ก็พลาดแน่ครับผมเนาะมือก้อนให้ให้สองตัวมาตัวนี่ เป็นปีครับผมก็บ่พลาดครับผมเนาะแต่ว่าช่วงหลังมาก็ให้ให้สามตัวมาสองตัวก็ถือว่าพลาดอยู่นะครับ เลขวิ่งเชียงราย เลขวิ่งเชียงราย สามตัว ไม่ใช่วิ่งบนล่างก่อน เอา วิ่งบนล่าง อืมนี่ครับผม วิ่งบนล่าง สามตัว มาสองตัวครับ สามตัวมาสองตัวครับ งวดนี้ให้มาครับ แปดศูนย์หนึ่งครับแปดศูนย์หนึ่งนะครับ เลขวิ่งเชียงรายครับ นี่ครับ แปดศูนย์หนึ่งครับ เลขวิ่งเชียงรายวิ่งบนล่างสามตัวมาสองตัวงวดนี้ให้มาครับแปดศูนย์หนึ่งครับลงวันที่หนึ่งทับหกทับหก เจ็ดครับ นี่ครับผม ให้ เอฟ ซี ทางช่องแคปหน้าจอเอาครับผมเนาะ แปดศูนย์หนึ่งครับ ถ้าแปดศูนย์หนึ่งนะครับผม ตรงกันกับหวยไทยพวนนะครับนี่ครับ แปดศูนย์แปดหนึ่งครับ นี่ครับผม แปดศูนย์แปดหนึ่งหรือเปล่าอันนี้สามตัวมาสองตัวครับผมนี่ครับ แปดศูนย์แปดหนึ่งครับอันนี้ก็แปดศูนย์บนแปดหนึ่งล่างครับ หวยไทยพวนนะครับนี่ครับ อันนี้เลขวิ่งเชียงราย มาใส่กันดูสิเป็นยังไงบ้าง นี่ครับ เอาให้ เอฟ ซี ทางช่องแคปหน้าจอเอาครับผมเนาะสองสำนักดังครับผมแล้วก็ เจ้าหนึ่ง มีไหมของพี่ต่ายไม่มี เลขล็อก วงใน เลขล็อกวงในผมชอบตัวนี้มากเลยนะครับเลขล็อกวงในเนี่ยผมชอบสามศูนย์เนี่ยเนี่ยตัวนี้แหละ งวดนี้ซื้อสามศูนย์เยอะมากงวดนี้นะ นี่ครับผม เอาโอเคครับผมเนาะแต่ตามนี้ครับผม กระสุดท้ายนี่ก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทางช่อง ที่เบิ่งคลิปนี้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองถ้าชอบอย่าลืมฝากกดติดตามให้แน่กดไลค์กดแชร์นะครับผมกดติดตามครับกดไลค์กดแชร์ไม่เสียตังค์นะครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับ